สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Fyns Hoved นะคะ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้ จะอยู่ส่วนหนึ่งของเกาะฟืนใช่ไหมคะหญิงปุ๊ก
จ้ะ
เออ ก็จะประมาณนี้วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเหมือนกันค่ะ เราก็จะดู เราจะมีภาพมีวิวมีอะไรให้มาชมนะคะ ยังไงก็รอติดตามชมค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ให้เขาหาปลาอยู่
ไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะบ๊ายบายสิบ๊ายบายสิทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย เพื่อนร่วมทริปค่ะ โอ้ยตรงนี้สูงกว่าเมื่อกี้นี่อีก ตอนนี้ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินลง ปุ๊ก โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้ปุ๊กเดินนำไปก่อนนะคะ เราต้องระวังมากเดินเดินลงก็เสียวๆค่ะ โอ้โห แล้วเราก็จะเดินขึ้นไปตรงโน้นกันอีกนะคะ แล้วนี่น้องจินไหวไหมคะ อ๋อ น้องจินไหวไหมคะ
ไม่ไหวค่ะ
<laughs> ไม่ไหวตอนนี้ก็ต้องไหว ต้องแบกกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้มุมสวยๆ เหนื่อยมากเลยค่ะตอนนี้ ขอบคุณค่ะ เหนื่อยว่ะ ตอนนี้เป็นไงมั่งคะทุกคน โอเคไหม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใช่แล้ว สังเกตเริ่มถอดเสื้อกันคนละชิ้นออกแล้วนะคะตอนนี้
ตอนนี้ถอดกันทีละชิ้นทีละชิ้น
อีกอีกหน่อยจะเหลือเสื้อในละ อีกนิดเดียวก็ถึงเสื้อในละ
มันไม่ค่อยจะเหลือแล้วค่ะตอนนี้
บิกินี่บิกินี่
เดินมาครึ่งทางแล้วถอดไปหมดแล้ว
ใกล้แล้วค่ะ เอ้ย เรากำลังเดินอ้อมเหมือนว่าอ้อมเขาเป็นวงกลมเนาะ
ใครมาทำสิ่งปลูกสร้างหินเอาไว้
ไหนจ๊ะ
แสดงว่ามีแขกผู้มาเยือนเยอะมาก
สังเกตได้นะคะจะมีหินเรียงเยอะมากเลย แสดงว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยค่ะนี่ สังเกตดูนะคะจะมีเยอะเลย
เหลือชั่วโมงหนึ่งอะ
เป็นไงคะคุณปุ๊กหญิงปุ๊กอยู่บนนั้น
เรียบไม่เหลือเลยนะต้นนี้เนี่ย แสดงว่ามีแขกผู้มาเยือนเยอะนะแอปเปิลต้นนี้
สู้ตายไหมคะ มันเยอะจริงๆนะ
เรียบไม่เหลือ เอาลูกมาเลี้ยงอยู่นี่ดีเลยนะเนี่ย ไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย แค่ดูแลตัวเองได้
โอ้น้องจินกำลัง
เดี๋ยวมึงไป ห่อแอปเปิ้ล
น้องจิน
หาแนวห่อกันเด้อ
โอ้ ดูนะคะดู
หาวิธีการห่อ อย่าให้ร่วงนะ
คุณรู้สึกยังไงคะกับการมาครั้งนี้
ได้แอปเปิลค่ะ
คุณคุณมีความสุขใช่ไหมคะกับโอ้โหโอ้นางก็โอ้ very good idea นะ
อย่าให้ร่วงนะอย่าให้ร่วงนะ เออพับหัวพับท้ายแล้วค่อยมัดให้แน่นๆ เนี่ย
เล็บแมว
เนี่ย
รู้จักเล็บแมวไหมไอ้นั่นหรือเปล่าไอ้ที่
ก็เหมือนลูกคุณ
ไม่ไอ้เนี่ยที่ในซูเปอร์ที่เขามาขายเออบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่เหรอ มันต้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ชิมดิ
ไม่กล้าชิม ไม่รู้ว่าใช่บลูเบอร์รี่หรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
บลูเบอร์รี่มันไม่ใช่ต้นแบบนี้ไหมคะ
เออ
หรอ
มันต้นมันเตี้ยๆเล็กๆอ่ะ
มันก็เหมือนเป็นไอ้พวกเบอร์รี่พันธุ์มัน เออกูได้ยินละเสียงดังจริงๆพวกมึง
เฮ้ยหวาน
หวานไหม
เนี่ย หวานสีดำอ่ะ
อะไรหวาน ใช่เออ
อืมสีดำหวานถ้ามันสุกแล้วมันจะดำ
อืมหวาน
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ หมาหมาฉี่หรือเปล่าไม่รู้
พี่จะ อร่อยนะคะ
หมาแม่งไม่เยี่ยวได้หรอกมันหนาม
หมาจะฉี่ข้างบน
แดง
โอ๊ยหมาเลยจะฉีกสูงแหละ
แหงหำ
พันอะไรวะ
กระโดดฉี่
มันตะมุตะมิไง
หมาพี่กินประจำ
ไหนมาดูสิลูกอะไร
โอ้ยแห แม่งแทงมือหนามเยอะ
ดูสิลูกอะไรโชว์ก่อนเออชิมสิคะ
มันก็เหมือนลูกคุณเนาะ
ลูกคุณเหรอคล้ายๆรสชาติ
เดี๋ยวแหวะเปรี้ยว
ชิมสิคะเป็นไง
อืมเปรี้ยว
เปรี้ยว
อืม เปรี้ยวเอาชิม
ยังไงวันนี้เราก็ขอจบคลิปลงแค่นี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ในการทำคลิปวิดีโอต่อไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย